กินเลย
เอามาให้ย่าชิมดูก่อน
เออลองดูซิลองดูซิให้หนูลองดูก่อน
เอามาให้ย่าชิมดูก่อน
ฮะ อร่อยจริง หนูกินได้ไม่เค็ม
เข้มบอกเข้ม
ไอ้ไม่ใช่ผม
มันไม่ขม
ไม่ได้บอกว่าขมบอกว่าเค็ม
มันไม่ขมย่ามันไม่ขม
นี่
ดูนี่ดูนี่ย่ากินได้
ใครดู ปลาเส้นย่ามาเนี่ยอร่อยมาก
เป็นบางอันแม่
ฮะ
บางอัน
ปลาเส้น
บางอันเค็มบางอันไม่เค็ม
ปลาเส้นที่รสตัวเนี้ย
เอ้ย
แล้วมีห่อเล็กเหรอเอาห่อใหญ่
นี่ไงข้างหลังย่า
มาแล้วนี่มาแล้วปลาเส้น
นี่ไงปลา
ปลาเส้น
ของพลอยเหรอ
เอาอันนั้นไปให้ยายแต่งแล้วมาเอาปลาเส้นกับย่าไป
ไปไหนได้เลยไม่ขม
มันไม่ขมย่ามันไม่ขม กินได้
เอามาชิมอันนี้ก่อนเพชรจ๋าเพชรจ๋าอ่ะ
ใจ
อันนี้อร่อยมาก
มันไม่ขมย่า
อาชิมชิมชิม
5 ถึง 10 หนูเอาเต็มทุกเพลงเลย
ถือดีๆลูกถือดีๆทีละเส้น
แต่ว่าตัดเพลงที่7 ออก